วิธีสร้างตัวตนสไตล์คนขี้อาย ใครเป็นคนขี้อายนะคะ ไปฟังวิธีกันเลยค่ะ เมื่อก่อนนะคะ พัดก็เป็นคนหนึ่งที่ขี้อายมากๆเลยนะคะ ไม่กล้ามาพูดอะไรแบบนี้หรอก แล้วก็เมื่อก่อนนะพัดเป็นคนหนึ่งที่แบบเป็นสิวทั้งหน้า ก็ยิ่งทำให้แบบไม่กล้าเอาตัวเองออกมา แต่ตอนนั้นพัดก็รู้สึกว่าเราอ่ะจะต้องเริ่มต้นขายของจะต้องสร้างตัวตน ด้วยความที่อยากได้เงินพัดก็เลยต้องออกมาสร้างตัวตนค่ะ ตอนนั้นพัดไม่ได้เอาหน้าตัวเองออกมาจังๆค่ะ แต่พัดเนี่ยมี 2 วิธีที่พัดใช้แล้วมันทำให้พัดเนี่ยสร้างตัวตนมีตัวตนมาจนถึงทุกวันนี้และสามารถใช้ในการขายของได้ด้วยค่ะ วิธีที่ 1 ที่พัดใช้ก็คือการสร้างตัวตนผ่านบทความค่ะ เมื่อก่อนนะพัดไม่กล้าเอาตัวเองมาออกกล้องอัดคลิปอะไรแบบนี้ พัดใช้เทคนิคการทำคอนเทนต์แบบพิมพ์ค่ะ แล้วก็หารูปประกอบแทนการที่จะเอาหน้าตัวเองออกมาแบบนี้ค่ะ วิธีการนี้จะทำให้เราอ่ะไม่ต้องเอาหน้าตัวเองออกมา แต่สามารถสร้างให้คนรู้จักตัวตนของเราได้เหมือนกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคุณจุ๊บนะคะ อันนี้นะคะเป็นร้าน IG ของคุณจุ๊บค่ะ และคอนเทนต์นี้นะคะ เป็นคอนเทนต์ที่คุณจุ๊บใช้ในการสร้างตัวตนให้ลูกค้ารู้จักค่ะ จะเห็นว่าคุณจุ๊บเนี่ยไม่ได้ใช้รูปของตัวเองนะคะ แต่เลือกใช้รูปอื่นๆ ที่แทนถึงแก่นของคอนเทนต์ว่าคอนเทนต์เนี้ยเราต้องการสื่อถึงอะไร เราก็เลือกใช้รูปให้เหมาะกับคอนเทนต์นี้ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งเทคนิคที่จะทำให้ลูกค้ารู้จักตัวตนของเราก็คือการที่เราพิมพ์คอนเทนต์แล้วแทนตัวเองด้วยชื่อเล่นนะคะ อย่างในคอนเทนต์นี้นะคะ คุณจุ๊บก็แทนตัวเองด้วยคำว่าจุ๊บเลย เพื่อเป็นการสร้างตัวตนให้ลูกค้ารู้จักว่าเราคือเจ้าของและเจ้าของชื่อจุ๊บนะ เราทำแบบนี้สามารถสร้างตัวตนแล้วทำให้ลูกค้ารู้จักเราได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องเอาหน้าของเราออกกล้องเลยค่ะแล้วก็มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ เป็นตัวอย่างการ present สินค้าแบบสร้างตัวตนไปด้วยค่ะ อย่างเช่นอันนี้นะคะ เราก็ใช้รูปสินค้าตรงๆไปเลย โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องเอาหน้าตัวเองออกมา หรือต้องไปถ่ายแบบนะคะ ไม่ต้องเลย ใช้รูปสินค้าตรงๆไปเลย แล้วก็ตัวเนื้อหานะคะ เราก็สามารถ present สินค้าได้เต็มที่เลยค่ะ และจุดสำคัญของคอนเทนต์ present สินค้าแบบสร้างตัวตนคือเราจะต้องไม่ลืมแทนตัวเองด้วยชื่อเล่นค่ะ จุดนี้คือจุดสำคัญที่จะทำให้ลูกค้ารู้จักเรา และเราจะมีตัวตนสำหรับลูกค้าค่ะ ที่พัดยกตัวอย่างของคุณจุ๊บมานะคะ เพราะว่าคุณจุ๊บเปิดขายของแล้ว แล้วก็ได้ยอดขายแล้วนะคะ ทุกคนจะสังเกตว่าในร้าน IG ของคุณจุ๊บยังไม่มีหน้าของคุณจุ๊บออกมาเลยนะคะ แต่สามารถสร้างตัวตนและสามารถขายชุดได้หลายหมื่นแล้วนะคะ ดังนั้นใครที่ขี้อายแต่อยากขายของนะคะ เอาวิธีที่ 1 ไปใช้ตามกันได้เลยค่ะ วิธีที่ 2 คือการสร้างตัวตนผ่านเสียงค่ะ วันนี้ใครที่ไม่กล้าเอาหน้าออกมา คุณใช้แค่เสียงก็ได้เหมือนกันนะคะ เสียงของทุกคนมีเอกลักษณ์ คุณไม่จำเป็นต้องเอาหน้าออกมา คุณก็สามารถทำให้ ลูกค้าจำคุณได้ผ่านการใช้เสียงค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคลิปนี้นะ เดี๋ยวให้ทุกคนดูคลิปนี้ให้จบก่อนนะคะ
รูตรงช่องใส่ฟองน้ำมีขนาดเล็กจะสามารถใส่ฟองน้ำเข้าไปได้ไหมนะคะ คุณลูกค้าถามมาพัดจะทำให้ดูค่ะ วิธีการใส่นะคะ รูจะมีขนาดเล็กตรงนี้ วิธีการใส่ให้เราบีบฟองน้ำเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆยัดเข้าไปค่ะ พอยัดเข้าไปแล้วก็จัดทรงให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ ฟองน้ำสามารถคืนตัวได้นะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องกังวลว่ามันจะเสียทรงค่ะ
จากในคลิปนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าไม่มีหน้าของพัดอยู่เลย แต่ทุกคนก็จะรู้ว่าคลิปนี้คือพัดเป็นคนพากย์วันนี้ถ้าคุณไม่กล้าเอาหน้าออกมา คุณสามารถใช้คลิปที่เป็นคลิปของสินค้าเลย แล้วพากย์เสียงเข้าไป เพียงเท่านี้ก็จะทำให้ลูกค้าสามารถจำคุณได้ แล้วคุณก็จะมีตัวตนในสายตาของลูกค้าค่ะ ทั้ง2วิธีนี้นะคะ เป็นการสร้างตัวตนโดยที่ไม่ต้องใช้หน้าของเรานะคะ ก็สามารถมีตัวตนแล้วก็สามารถขายของได้ด้วยนะคะ อันนี้ใครเป็นคนขี้อายแล้วเพิ่งเริ่มขายของเอาทั้ง2วิธีนี้ไปลองใช้กันได้เลยนะคะ ทุกคนชอบวิธีที่1หรือชอบวิธีที่2มากกว่ากันคอมเมนต์บอกพัดมาหน่อยค่ะ หรือใครมีคำถามอะไรสามารถพิมพ์คำถามไว้ได้เลยนะ เดี๋ยวพัดจะมาทยอยทำคลิปตอบให้ค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย